สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมภูอยู่กับรายการกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail วันนี้เราจะมาเปิดตัวละคร อ้าว อ่า อ่าอันนี้ เปิดตัวละครน้อง Saber นะผม อาเทเรียเพนตากอน เรามีการันตี หรือเปล่าวะ อืม Skip ไม่มี อะไรเกิดขึ้น เออ มันจะเป็นซี่ๆใช่ไหม ไม่มี อืมมันไม่มี โอ้โห เหลือกี่โลวะ <laughs> กิโลแล้ววะกูเปิดไป ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาเทเรีย เอ็กซ์คาลิเบอร์นะ ไม่มี บอมี เรามาแล้ว มาแล้ว เรามารุ้นกันดีกว่า เอ็กซ์คาลิเบอร์ไหม อืมอย่างเว้ย อืมไปที่ไหน เอ้ย เขาอยู่ผ่านอะไรวะ <laughs> คาร่า อิริยาไงเออสาวน้อยเวทมนต์อิริยา <laughs> เหลืออีก กี่ครั้ง จะต้องไปเก็บเพชรอีกแล้วเหรอ เศร้าใจจริงๆ โอ้โห สุดท้ายฉันก็ต้องมาเก็บการันตี ให้ตายสิ พอไหม สี่ร้อยแปดสิบ อืม เราจะมี สิ่งค้ำประกันไหม อืม สุดท้ายก็โดนการันตีสินะ อะไรมันจะเศร้าขนาดนั้น ผมก็อยากได้น้อง Saber ผมไม่อยากเก็บเพชร ผมไม่อยากเดินตามหากล้อง ผม ผมก็เป็นมนุษย์ เอาละ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ เออก็ต้องเอ่ยคำนี้แล้วสินะ จากลาด้วยความเศร้า ขอเอ่ยคำว่า บอบายบาย แล้วเจอกัน กูไปฟาร์มเพชรแล้ว